สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับทางผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นกำจัดแมลงที่ดีรุ่นหนึ่งนะครับที่ใช้ในท้องถิ่นไทยนะครับก็คือ SOLO PORT 423 นะครับเครื่องนี้ดียังไงนะครับเครื่องนี้นะครับก็สามารถตอบโจทย์ของทุกปัญหาเกี่ยวกับแมลงได้เลยครับสามารถพ่นกำจัดแมลงได้ทุกชนิดเลยครับยุงมดมอดแมลงสาบปลวก ผึ้ง มด หนอน รวมถึงพ่นฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับตัวนี้ครับก็มีหัวพ่นให้หลายหัวด้วยกันครับก็มีหัวพ่น standard หัวพ่นฝอยละเอียด UV นะครับตัวนี้ก็ผ่านมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับแล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายในท้องถิ่นไทยนะครับครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดก็เป็นผู้นำเข้ามานะครับแล้วก็ทางเราก็มีศูนย์ซ่อมกระจายอยู่ทั่วประเทศแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับถ้าสนใจจะสั่งซื้อก็สามารถโทรมาสั่งซื้อกับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดได้นะครับก็เป็นผู้นำเข้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายนะครับแล้วก็เราก็จัดจำหน่ายสินค้า เกือบทุกแบรนด์ในตลาดเลยนะฮะก็เป็นผู้นำเข้าโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับทางเราก็ส่งได้ทั่วเอเชียเลยนะครับ ครับผมทั้งราชการทั้งเอกชนทั้งตลาด AAC เราสามารถจัดส่งได้หมดเลยนะครับก็บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับวันนี้ก็ขอฝากไปด้วยนะครับสวัสดีครับ